ในยุคที่ความมั่นคงทางพลังงานเป็นเรื่องสำคัญ ก็มีกลุ่มสตาร์ทอัพที่คิดจะแก้ pain point นี้ด้วยแนวคิดของ Energy Sharing ที่คาดว่าจะเป็นเทรนด์สำคัญในอุตสาหกรรมพลังงาน เขาทำอะไรกันบ้าง หาคำตอบได้ใน TechPop Topix ครับ PowerPeers สตาร์ทอัพสัญชาติดัชสร้างแพลตฟอร์มให้บ้านที่ใช้โซลาร์เซลล์ผลิตไฟฟ้า สามารถขายไฟฟ้าส่วนเกินความต้องการให้กับ user อื่นบนแพลตฟอร์มได้ เป็นการกระจายศูนย์การผลิตไฟฟ้า และเปิดโอกาสให้คนเข้าถึงพลังงานสะอาดได้มากขึ้น เช่นเดียวกับ Sun Contract สตาร์ทอัพสโลเวเนียที่พัฒนาแพลตฟอร์ม Marketplace แบบ P2P ซื้อขายไฟฟ้าที่ผลิตจากพลังงานทางเลือกในชุมชน ซึ่งนอกจากจะตอบโจทย์เรื่องความยั่งยืนแล้วนะครับ ยังช่วยลดค่ากระแสไฟฟ้าทำให้ค่าไฟฟ้าถูกลงด้วย นี่ก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งของ Trend Energy Sharing ที่กำลังมา ซึ่งก็เป็นเรื่องดีมาก ๆ ที่จะช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมให้โลกของเรานะครับ ติดตามเรื่องราวดี ๆ เกี่ยวกับเทคโนโลยีและไลฟ์สไตล์แบบนี้ได้ทางรายการ TechPop Topic ผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียของ SCB Thailand